สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VSO Talk ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนวัดรุ้งนะฮะซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 2 บ้านลีนะฮะตำบลบ้านรีอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับนะฮะกับกิจกรรมการกุศลครับทำดีเพื่อแม่นะฮะเพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่จะมาถึงในวันที่ 12 สิงหาคมนะฮะหรือว่าวันแม่แห่งชาตินั่นเองครับวันนี้ครับกลุ่มยุทธศาสตร์ชาติครับซึ่งนำทีมโดยคุณขจรศักดิ์ประดิษฐานหัวหน้ากลุ่มนะครับก็ได้นะฮะพาทีมงานมาทำกิจกรรมการกุศลวันนี้ครับซึ่งมีกิจกรรมก็คือการมอบห้องน้ำจำนวน 10 ห้องให้กับโรงเรียนนะครับแล้วก็มีโรงทานและกิจกรรมตัดผมฟรีด้วยรวมทั้งนะฮะมอบทุนการศึกษาจำนวน 175 ทุนให้กับนักเรียนโรงเรียนแห่งนี้ด้วยครับกิจกรรมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปชมพร้อมกันครับ
วันนี้ กลุ่มพวกพี่มาทำกิจกรรมวันแม่เนี่ยน้องรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกดีใจค่ะที่ได้เด็กได้โอกาสอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีอาหารเลี้ยงน้องๆค่ะก็น่าจะดีใจค่ะ แล้วก็มีการมอบทุนการศึกษาใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ใช่วันนี้กลุ่มพี่เนี่ยก็คือมาสร้างห้องน้ำมอบทุนการศึกษาแล้วก็เลี้ยงอาหารน้อง รู้สึกยังไงครับพวกที่กลุ่มพวกพี่มาทำให้กับน้องพวกนี้กลุ่มนี้ครับ
ก็ รู้สึกขอบคุณมากนะคะ ที่ว่ามามอบโอกาสให้พวกหนูค่ะ
ครับอีกคนหนึ่งแหละครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ภูมิใจที่มีคนมาทำแบบนี้
ครับ เนื่องในโอกาสวันแม่เนี่ยน้องๆเนี่ยจะทำความดีอะไรให้กับคุณแม่บ้างแล้วก็จะทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะช่วยงานพ่อแม่แล้วก็จะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนให้ค่ะ แล้วก็จะไม่ทำวันนี้แค่วันเดียวจะทำทุกวันเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
แล้วคนอื่นล่ะครับแล้วคนอื่นล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็จะทำความดีค่ะช่วยเหลือผู้อื่น
ครับ เหมือนกับพวกพี่ทำกัน
ค่ะ
นะครับ แล้วถามน้องคนเล็ก
แล้ว ครับ
ในวันแม่อยากจะทำความดีเพื่อแม่อะไรบ้างคะลูก
ทำอะไรบ้างครับเพื่อแม่
ช่วยแม่ทำงานบ้านโอ้เก่งมาก
แล้วอีกคนล่ะคะ
อยากช่วยแม่ขายของโอ้น่ารักมากเลย
อ๋ออยากช่วยแม่ขายของ แล้วคนนี้นะครับคนนี้น่ะ
ช่วยพ่อทำงานโอ้เยี่ยมเยี่ยมโอ้น่ารักมากน่ารักมาก
เด็กสมัยนี้นะครับ
ใช่ครับ
มีความรู้สึกรับผิดชอบดีมากเลย
ใช่ใช่
แล้วรู้สึกวันนี้ที่ทางคณะมามอบห้องน้ำอีก30ห้องทราบไหมครับ
คะ
ห้องน้ำที่เรามอบให้ใหม่
อ๋อเพิ่งทราบนี่แหละค่ะ
ทราบนี้เลยใช่ไหมครับแล้วเมื่อก่อนห้องน้ำเป็นยังไงอยู่ครับ
อ๋อทรุดโทรมมากเลยค่ะ
ทรุดโทรมมากเลย
บางที
แล้วใช้กันยังไงอะครับ
มันมีใช้ได้ไม่กี่ห้องค่ะ
แล้วนักเรียนทั้งหมดกี่ร้อยคนครับที่นี่
175ค่ะ
175
แล้วจะใช้กันยังไงครับเนี่ยคุณห้องน้ำไม่พอกันนะ
ก็วันนี้นะครับในฐานะผมหัวหน้ากลุ่มร่วมกับวัดลาดปลาเค้านะครับเราก็ มาสร้างห้องน้ำให้นะครับเป็นการสร้างในสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อสังคมแล้วก็เพื่อน้องๆนะครับ
ครับเพราะว่าการสร้างห้องน้ำเนี่ยเป็นการสร้างความสุข
สร้างความสุขสร้างความสุขใช่ครับตอนนี้พวกพี่มาสร้างห้องน้ำให้ใหม่ พวกน้องรู้สึกดีใจไหมและห้องน้ำเก่าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอยากจะให้อธิบายให้ทาง พี่ๆเขาฟังหน่อย
อ๋อดีใจค่ะเพราะว่าห้องน้ำเก่าบางทีมันส้วมตันแล้วก็ท่อแตกมั่งอะค่ะประตูบางทีใช้ไม่ได้เลยค่ะ
ประตูใช้ไม่ได้ด้วย แล้วน้องเป็นผู้หญิงด้วย ครับ
แล้วได้ใหม่แล้วเป็นไงบ้างวะเนี่ย
ดีใจค่ะน้องๆก็จะได้ใช้ด้วยค่ะ
ครับโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยน้องๆอยากจะได้อะไรในการพัฒนาโรงเรียนนี้บ้างครับโรงเรียนวัดบ้านลุงเนี่ย
อ๋อ หนูอยากได้ห้องคอมค่ะ
ห้องคอมพิวเตอร์
ค่ะบางทีคอมมันเก่าแล้วค่ะน้องก็แบบอยากจะได้ของใหม่ๆมั่ง
โอ้ very good เลยนะครับอยากจะได้ห้องคอมพิวเตอร์นะครับเพราะตอนนี้สำคัญมากสำหรับโลกของไอทีนะครับ
พวกหนูขอขอบคุณนะคะที่พวกพี่มามอบทุนการศึกษาให้แล้วก็ทำห้องน้ำแล้วก็เลี้ยงอาหารพวกน้องๆค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับลูกขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้เก่ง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 ทุกคนเลย บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้านะครับกราบ สวัสดีท่านผอ.โรงเรียนวัดลุงจังหวัดอ่างทองนะครับวันนี้นะครับผมนายขจรศักดิ์ประดิษฐานหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์ชาตินะครับ กลุ่มยุทธศาสตร์ชาติร่วมกับวัดลาดปลาเค้าและก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับวันนี้เรามาสร้างห้องน้ำนะครับ สร้างห้องน้ำให้กับโรงเรียน โรงเรียนวัดลุงนะครับ แล้วก็มาตั้งโรงทาน แล้วก็มาแจกทุนการศึกษานะครับ ก็ด้วยบารมีของท่านเจ้าอาวาสวัดลาดประเขานะครับ ที่มีโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ผมอยากที่จะให้ทางท่านเจ้าอาวาส พูดถึงโครงการดีๆอย่างเนี้ย สักนิดหนึ่งครับผม
ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการช่วยเหลือความขาดแคลนของโรงเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนวัดรุ้งซึ่งอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง แล้วก็มีท่าน ผู้อำนวยการท่านได้ไปปรึกษา แล้วก็อยากจะให้ช่วยเหลือเด็ก ๆ ที่โรงเรียนวัดรุ้ง เพราะว่ายังขาดแคลนห้องน้ำทางอาตมาภาพก็ได้บอกบุญชักชวนญาติโยมได้ร่วมกันทำซึ่งญาติโยมทุกคนก็ได้ร่วมกัน นอกจากนี้ก็ยังได้ช่วยกันตั้งทุนการศึกษาให้เด็กทั้งโรงเรียนวันนี้แจกทุนไป 180 ทุน นอกจากนี้ก็ยังเป็นการจัดตั้งพระป่าสนับสนุนการศึกษาของโรงเรียนวัดรุ้งอีก วันนี้ได้ 110,900 บาท นี่ก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน ขจรศักดิ์ประดิษฐานหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติ และก็คุณสุเรือนจุดีผู้อำนวยการพรรคยุทธศาสตร์ชาติ ที่ได้ประสานงานและก็ได้บอกบุญญาติโยมช่วยกันและในวันนี้ทั้ง ญาติโยมที่มาหรือไม่ได้มาก็ได้ต่างได้ช่วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณโยมกิติมาหาธิรัตน์ท่าน พลตำรวจเอกนิ่มสมบูรณ์ซึ่งท่านเป็นประธานอุปถัมภ์หลักทั้งสร้างห้องน้ำทั้ง6ห้อง แล้วก็ยังมอบทุนการศึกษาให้ถึง 99 ทุน วันนี้ท่านติดธุระไม่ได้มา แต่ว่าญาติโยมโดยส่วนมากก็ได้ช่วยกันจนให้โครงการนี้สำเร็จ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความหมายก็คือเดือนนี้เป็นเดือนมิ่งมหามงคลของพวกเราชาวไทยทุกคน ก็เลยได้เป็นโครงการทำดีเพื่อแม่มอบธรรมมอบทานมอบทุน แทนคุณแผ่นดิน โดยการสร้างห้องน้ำแล้วก็ มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่โรงเรียนวัดรุ้งจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นการ คืน กำไร หรือตอบแทนคุณแผ่นดิน แทนคุณแม่ของพวกเราทุกคนและก็แม่แห่งชาติ ที่ได้คอยให้ความรักปกปักรักษาทุกคนให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนแล้วก็โรงเรียนแล้วก็สังคมของเราตลอดไป
ครับครับ ก็อยากจะสอบถามท่านผอโรงเรียนวัดลุงจังหวัดอ่างทองนะครับว่า ทางท่านเจ้าอาวาสวัดลาดประเขาแล้วก็กลุ่มยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็พี่น้องจิตอาสาที่มาช่วยเหลือโรงเรียนครั้งนี้ ไม่ทราบว่าผอมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ โดยเฉพาะพระอาจารย์ที่ให้ความเมตตานะคะ ก็เป็นความโชคดีของ ชาววัดลุงนะคะ ของเด็กๆของคณะครู เพราะว่า อยู่มานานแล้วโดยที่ไม่มีผอ.เพราะว่าท่านเก่าเกษียณไป ก็ขาดผอมานาน ทุกอย่างก็เสื่อมโทรมไปตามสภาพนะคะ แล้วก็เป็นความโชคดีที่ได้ย้ายมาแล้วเรามาทำแล้วก็ได้ไปพบพระอาจารย์ ขอความช่วยเหลือจากพระอาจารย์ พระอาจารย์ตอบรับทันทีโดยที่ไม่ปฏิเสธเลยอะค่ะ ให้ความช่วยเหลือได้รวดเร็วมาก แล้วก็เยอะมาก เกินคาดหมาย พวกเรารู้สึกดีใจแล้วก็ ตื้นตันใจมากค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับ ด้วยบารมีของหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้านะครับ ถึงมีกิจกรรมดีๆนี้ แล้วก็มีกิจกรรมแบบนี้ที่ดีต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ เริ่ม โครงการของการทำความดีเพื่อพ่อเข้ามานะครับ แล้ววันนี้เรามาทำความดีเพื่อแม่นะครับ ก็วันนี้นะครับ กิจกรรมบรรลุวัตถุประสงค์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็พวกเรานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ ที่ให้การช่วยเหลือนะครับ ให้การตอบรับนะครับ แล้วก็ต้อนรับกลุ่มคณะของพวกเราเป็นอย่างดี ขอบคุณขอครับผมครับ
ครับเมื่อกี้ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผอ.นะครับ
แล้วครับเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกผอ.เนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
ครับ
นะเมื่อกี้ก็ เราได้คุยกับทุกนี่แหละ
ชื่อผอคุณวาสนาผอวาสนา
เป็น ใช่ชื่อผอ.
อ๋อแล้วสวยด้วยใช่ไหมครับ
วาสนา สวยด้วยเก่งด้วย
<chuckles> เก่งด้วย
นะครับเห็นบอกว่าตอนที่เข้ามาตอนแรกๆเนี่ย
ครับ
โรงเรียนเนี่ยถูกเหมือนกับถูกทิ้งร้างอ่ะ มันขาดผู้บริหารไปนะครับ
อ๋อ
ใช่
และโรงเรียนก็คุณครูก็ได้แต่สอนสอนสอนแต่เรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่เนี่ย คือไม่มีใครทำเพราะตอนนั้นเนี่ยขาดผู้บริหารไป
ครับ
โรงอาหาร
ครับ
ห้องน้ำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
โทรมหมดเลยห้องน้ำ
อ๋อ
มีทั้งหมด14ห้องแต่ใช้ไม่ได้หมดเลย
ใช้ไม่ได้หมดเลยเลยท่านก็ไม่รู้จะทำไงก็พอดี
อาครับ อือฮึ
มีคุณครูคนหนึ่งอะนะครับ
ครับ
ที่เมื่อก่อนสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดลาดปลาเค้า
อ้าวเหรอครับ
ก็เป็นที่นำที่มาว่าคุณครูคนเนี้ยเลยพาท่านผอ.เนี่ย
อ๋อ ครับ
ไปหาท่านเจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้าได้รับความกรุณาจากเจ้าอาวาสมากเลย
อืม
พอพูดปั๊บเดี๋ยวท่านบอกอ๋อเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยทำงานไวฮะ
ครับ
ท่านเขมนันท์ของเราเนี่ยทำงานไวบอกทำงานเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ๆเป็นพระนักพัฒนาอยู่แล้วเนาะครับ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวช่วย 300,000 เลยนะ ห้องเนี่ยห้องละ
อ้าวเหรอครับ
30,000 10 ห้อง 300,000 เดี๋ยวช่วย
ก็ในการทำห้องน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่แล้วก็ทางผอ.เองแกก็ทำไมทำงานไวมาก
อา ครับ อือฮึ
นะฮะก็สุดท้ายก็วันนี้เราก็ได้มีการพอทำเสร็จแล้ว
อ๋อ ครับ
ท่านก็มอบเงินมานะครับแล้วทางนี้ก็พัฒนาขึ้นมาก็เสร็จ
อะฮะ ครับ
แล้วก็เรามีการกำหนดการที่จะมามอบกันวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับวันนี้
ใช่ ครับ
วันนี้นอกจากที่เรามาทำกิจกรรมมอบห้องน้ำเป็นทางการแล้วใช่ไหมฮะ
อือฮึ
เราจะมีกิจกรรมตัดผมฟรีแจกหน้ากากอนามัยให้กับเด็กๆด้วย
ครับ อา จากกลุ่มยุทธศาสตร์ชาตินะครับ
ใช่จากกลุ่มยุทธศาสตร์ชาติ
ก็ ร่วมกับทางวัดลาดปลาเค้านะครับ
ใช่แล้ววันนี้กลุ่มยุทธศาสตร์ชาติของเราเนี่ยนี่หัวหน้าเรามาเองด้วยครับ
ครับ
ท่านถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญ
คุณกระจรศักดิ์นะครับ
เรื่องการให้ เขาเรียกว่าการสร้างห้องน้ำในการปลดทุกข์
อ่าฮะ
และการให้ความรู้เด็กมอบทุนเนี่ย วันนี้ท่านหัวหน้าภารกิจเยอะนะครับแต่วันนี้ท่านมาด้วย
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดยังไงก็อยากจะให้คุณเปียก
ครับ
สัมภาษณ์หัวหน้าด้วยนะครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับผม
นะครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะฮะผอ.เบิร์ตแล้วก็เลขาตุ๊กนะครับที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของกิจกรรมในวันนี้ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็เรียกว่าจบทริปนะฮะการทำบุญและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของกลุ่มยุทธศาสตร์ชาตินำทีมโดยคุณกระจรศักดิ์ประดิษฐานครับวันนี้ครับพาทีมงานมาที่วัดลุ่งนะฮะอำเภอเมืองนะฮะจังหวัดอ่างทองนะเพื่อที่จะสร้างห้องน้ำให้กับเด็กนักเรียนแล้วก็ยังมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนด้วยโดย ร่วมกับทางวัดลาดปลาเค้านะครับวันนี้ก็มาจบที่นี่ครับร้านมะขามคาเฟ่อยู่ตรงบริเวณนะครับวัดม่วงนะฮะก็เรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงความเชื่อนะฮะแล้วก็วิวบรรยากาศดีๆแบบทุ่งนาอีกที่หนึ่งครับกับบรรยากาศดีๆแบบนี้อย่าลืมนะฮะติดตามช่องของเรา VHO Channel วันนี้เวลาของเราหมดแล้วขอบพระคุณสำหรับการรับชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ